เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาทำกันนะคะ กับเนื้อแฮมเบอร์กย่างค่ะ ฉ่ำๆเลยล่ะ เจ้าเนื้อแฮมเบอร์กเนี่ยนะคะก็มาจากประเทศเยอรมันนะในยุคของเมจิที่ประเทศญี่ปุ่นก็เริ่มทานเนื้อแฮมเบอร์กุในสไตล์ของญี่ปุ่น นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ปั้นเนื้อเป็นก้อนตามใจชอบ แล้วนำไปย่างไฟจนสุก สีสวยแล้วก็หอมกลุ่น แค่นี้ก็ได้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ หอมอร่อยสุดๆแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะบอกได้เลยว่าเกิดขึ้นมาจากจัสตินเนี่ยเขาจะเป็นนักชิม เวลาที่มีร้านอะไรที่ดังๆ หรือว่าเป็นไวรัลกันเนี่ยเขาจะมัก ปลีกตัวไปชิมคนเดียวเลยนะ แอบไปทานก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าร้านไหนอร่อยจริงเนี่ยเขาก็จะมาบอกนุชหรือว่าบอกครอบครัวแล้วอยากให้เราเนี่ยไปทานด้วย คือไปซ้ำกับเขาอะว่างั้นเถอะ ดังนั้นเนี่ยร้านนี้เนี่ยซึ่งก็จะเป็นร้านหนึ่งที่จัสตินวิ่งกลับมาที่บ้านแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็บอกพ่อกับแม่กับน้องเนี่ยต้องไปทานได้ได้ เชื่อไหมว่าเป็นวันที่นุชแบบว่าเหมือนหลวมตัวเชื่อลูกไป นุชไม่เคยรออะไรนานขนาดนี้เลย รอที่จะทานเนื้อ แค่เนื้อย่างเนื้อแฮมเบอร์กอะเขาเปิดให้รับคิวตอนช่วงเช้า จัสตินก็ให้เพื่อนไปช่วยรับคิวให้ พอไปถึงปุ๊บรออีก เพราะคนที่นั่งรออยู่หน้าร้านเนี่ยมันเยอะ และคนที่ทานอยู่ในร้านก็เต็ม ขณะเวลาที่เรา นั่งรอคอยคิวเราอยู่เนี่ย นุชก็พยายามที่จะเก็บอาการ แล้วก็มองอาการของคนที่ได้รับประทานเนื้อแฮมเบอร์กร้านเนี้ย คุณเชื่อไหมว่าแต่ละคนที่ไปเนี่ยเขามีความเต็มใจที่จะรอคอย เราก็อ๋อมันต้องไม่ธรรมดา จนถึงในที่สุดเนี่ย ก็เห็นหน้าแต่ละคนเนี่ยมีความสุขกับการทานอาหารร้านนี้มาก ทั้งทั้งที่เป็น อาหารที่มีแค่เพียงเมนูเดียว และที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่นุชคิดว่าเป็นกิมมิคของเขาก็คือเรื่องของ การเสิร์ฟ เขาจะเสิร์ฟเนื้อให้เราเนี่ย ทั้งหมดสามชิ้น เสร็จแล้วเนี่ยเขาเสิร์ฟมาครั้งเดียวก่อนวางบนตะแกรง ระหว่างเนี้ยเรารู้แล้วว่าเนื้อตัวเนี้ยย่างสดๆเลย มันถึงต้องรอนาน แล้วมันต้องใช้ไฟอ่อน มันต้องรอคอย มันต้อง grill แบบว่าให้อุณหภูมิเนี่ยสุกข้างในแบบฉ่ำๆอย่าแห้ง และด้านนอกเนี่ยเกรียมพอดี แล้วก็เสิร์ฟเราทีละชิ้น ชิ้นแรกเนี่ยเวลาคุณทานเข้าไปเนี่ย คุณจะเขาก็จะแนะนำเลยว่าไม่ต้อง ใส่ซอสอะไร ไม่ต้องเติมอะไร เขาบอกให้เราทานชิ้นนี้แบบ original ของเนื้อย่างเขาเลย แล้วก็กัดลงไปคำแรก โอ้โห บ้าไปเลย เออมันอร่อยจริงๆ จนเราเราแปลกใจเชื่อไหมว่าดูใช้เวลาทานเนื้อคำชิ้นเนี้ยนานมาก เพราะว่าพยายามแกะว่าอะไรมันอยู่ในเนื้อก้อนนี้บ้าง มันใส่อะไร มันอูมามิจริงๆอะแล้วที่สำคัญเนี่ยเมล็ดข้าวของเขานี่ที่เสิร์ฟเนี่ยก็ไม่ธรรมดา แต่ไอ้เจ้าข้าวกับเจ้าเนื้อเนี่ย หายโกรธเลยล่ะอ่ะคำที่สองนะคำแรกทานทานไปแล้ว ชิ้นสองชิ้นสามนะคะเขาก็จะมีให้เราวาไรตี้ในการเออใส่ซอสบ้างใส่น้ำจิ้มนู่นบ้างใส่มัสตาร์ดบ้างนู่นนี่แต่มันอร่อยมากเลยทั้งสามชิ้นในวันนี้เนี่ยเพื่อความแบบอยากจะให้ความอร่อยมันอยู่ที่บ้านเรา แกะสูตรมาแล้ว พยายามแล้วแล้วก็เจอแล้วค่ะสูตรที่อร่อย แล้วก็เลียนแบบเขานะคะให้ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยเจ้าเนื้อแฮมเบอร์กนี่นะคะก็มาจากประเทศเอ่อเยอรมันนะก็เอ่อช่วงนั้นคนที่นั่นเขาจะทานกันนิยมทานกันเนี่ยและช่วงในสมัยปลายยุคตะวันของยุคตะวันตกในปลายศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยในยุคของเมจิที่ประเทศญี่ปุ่นก็เริ่มแบบว่าอยากจะทานเนื้อแฮมเบอร์กุ หรือแฮมเบอร์กเนี่ยในสไตล์ของญี่ปุ่นเขาก็มาดัดแปลงนิดนึงมีน้ำราดบ้างมีทานกับข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นที่มาที่ไปของเนื้อแฮมเบอร์กุที่ญี่ปุ่นฮะตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้แฮมเบอร์กุที่ญี่ปุ่นเนี่ยเดินไปไหนก็เจอแต่รสชาติก็แต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะทำเนื้อแฮมเบอร์กุในสไตล์ของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะเป็นรสชาติที่บอกได้เลยว่าอร่อยเมนูนี้นะคะเสริมนิดนึงว่าเป็นเมนูที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานมีเนื้อสัตว์นะคะซึ่งเป็นเนื้อแดงแล้วก็เนื้อติดมันด้วยเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างตามนี้นะคะก็จะมีเป็นเนื้อวัวนะคะเป็นเนื้อแดงในส่วนนี้แล้วก็จะมีเนื้อวัวเช่นกันค่ะแต่ว่าเป็นส่วนที่ติดมันค่ะมีหอมหัวใหญ่นะคะสับให้ละเอียดเลยค่ะ มีไข่แดง เป็นไข่ไก่นะคะสองฟองผงปรุงรสค่ะแล้วจะมีน้ำมันรำข้าวมีโชยุมีแป้งข้าวโพดเกลือ พริกไทยและก็เกล็ดขนมปังค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ภาคภูมิใจมากกับสูตรที่เตรียมมาเพราะว่าถือได้ว่าอร่อยไม่แพ้ใครเลยล่ะ มาทำเมนูฮิตติดโซเชียลเนื้อแฮมเบอร์กฉ่ำๆแบบทำง่ายๆได้เองที่บ้านพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนำหอมหัวใหญ่ปั่นละเอียดผัดกับน้ำมันรำข้าวจนหอม ใส่เนื้อแดงเนื้อแดงติดมัน ไข่ไก่ ซอสโชยุ ผงปรุงรสเนื้อเกลือพริกไทยดำป่นและแป้งข้าวโพดนวดทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียน จากนั้นใส่เกล็ดขนมปังลงไปนวดต่ออีกครั้งจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีปั้นเนื้อเป็นก้อนตามใจชอบใช้เวลานิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเขาจะแตกออกจากกัน แล้วนำไปย่างไฟจนสุกสีสวยแล้วก็หอมกลุ่น แค่นี้ก็ได้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำหอมอร่อยสุดๆแล้วค่ะ เสิร์ฟร้อนๆพร้อมกับข้าวญี่ปุ่นอร่อยฟินเหมือนกินที่บ้าน